เวลาเป็นเถ้าแก่เราก็ต้องดูแลลูกน้อง ถ้าเราซื้อใจลูกน้องได้นะครับ ลูกน้องก็ทำงานให้เราอย่างถวายชีวิตนะครับ มีอะไรก็เผื่อแผ่กัน มีสุขร่วมเสพ มีทุกข์ร่วมต้านนะครับ เราก็จะเป็นเถ้าแก่ที่ดีนะครับ เราก็จะเป็นผู้นำองค์กรที่ดีนะครับ ที่มีแต่คนรักนะครับ สรุปแล้วนะครับ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็คือพูดถึง external environment ก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอกนะครับ ซึ่งประกอบด้วย รัฐบาล กฎหมายกฎระเบียบต่างๆนะครับ ที่จะมากีดกันการค้านะครับ ของประเทศอื่น แล้วก็ของประเทศเราด้วยนะครับ รวมทั้งเศรษฐกิจสังคมนะครับ วัฒนธรรม กับเทคโนโลยีต่างๆ ทรัพยากรธรรมชาติโรคภัยไข้เจ็บ นะแล้วก็ประชากร ของประเทศนะ รวมทั้ง ประชากรศาสตร์เนี่ยสำคัญมากประเทศไทยเราเนี่ย ประชากรของเราเนี่ยเรียกว่าaging society นั่นก็คือหมายว่ามีประชากรที่เป็นคนแก่มาก สมมุตินะฮะประเทศไทยมีประชากรคนแก่ประมาณ 40% เนี่ยคนหนุ่ม 1/3 แล้วกัน คนหนุ่ม 1/3 เด็ก 1/3 นะครับ คนแก่ 1/3 เนี่ยมี3ส่วน ไอ้คนที่เป็นคนหนุ่มสาวเนี่ยจะไปทำงานเนี่ย1ส่วนจะต้องมาเลี้ยงทั้งเด็กเลี้ยงทั้งคนแก่จะไหวไหมครับ ยิ่งถ้าคนที่เป็นหนุ่มสาวที่พูดถึงเนี่ย ไม่มีความสามารถไม่มีประสิทธิภาพเนี่ย หมายความว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อนใช้เวลากับการดูการ์ตูน การเล่นเกมนะครับ การดูซีรีส์ นะครับ การดูข่าวน้ำเน่าในสังคมเนี่ย หรือการดูหนังละครน้ำเน่าในสังคมเนี่ย หรือตอนนี้ก็คือมาดูโซเชียล Facebook Line นะครับ Instagram นะครับ YouTube เนี่ย หนังโป๊เนี่ย เวลาผมเข้าไปดูหนังฟรีมันจะมีโฆษณา การพนัน มีการโฆษณาหนังโป๊ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเข้ามาในหัวเรา มันอยู่ในแวดล้อมเราหมดเลย เหมือนกับเราเดินเข้าไปใน ดงผีอะนะฮะมีวิญญาณเต็มไปหมดเลย วิญญาณเกม วิญญาณนู่นวิญญาณนี่ที่คอยดึงตัวเรา หรือเข้าไปในผับพัดพงเนี่ย มีแต่คนจะมาดึงเราเอ้ยเข้าผับนี้เข้าผับนู่นเข้าหนังนี้ นั้นมันอยู่ที่ตัวเราแล้วครับ ว่าเรามีภูมิคุ้มกันดีขนาดไหน นะครับ อยู่ที่เด็กของเราว่ามีภูมิคุ้มกันดีขนาดไหน สมมุติเรามีภูมิคุ้มกันมีวัคซีนที่ดีเนี่ย หนึ่ง วัคซีนสมอง ถ้าเรามีสมองที่ดี เราก็สามารถที่จะ สกรีนเป็นเครื่องกรองน้ำ เด็กคนไทยต้องเป็นเครื่องกรองน้ำครับทำตัวเป็นเครื่องกรองน้ำคือมีตัวกรองน้ำอยู่บนสมองนะ ข่าวสารรับรู้อะไรเกมอะไรเข้ามาต่างๆเราสมองเราสกรีน อะไรที่ไม่มีประโยชน์กับสมองเราเอาออก สกรีนออกให้หมด สมมุติเด็กคนนี้จะต้องการเป็นนักดนตรีนักสีไวโอลินเนี่ย อะไรที่ไม่เกี่ยวกับไวโอลินเราจะไม่ฟังเราจะไม่สนใจทั้งสิ้นเราจะมุ่งมั่นแต่เรื่องของไวโอลินจะดู YouTube วิธีสอนไวโอลิน ไปศึกษาเรื่องไวโอลิน นะครับไปเรียนจากครูเรื่องไวโอลินไปอ่านหนังสือเรื่องไวโอลิน ไปดูเครื่องดนตรีไวโอลินไปดูคอนเสิร์ตเกี่ยวกับไวโอลิน เนี่ยครับก็จะเป็นเลิศในแต่ละด้าน หรือผมเนี่ย ไม่ได้เรียนจบวิศวะแต่ผมจะทำรถสำล้อ บรรทุกนะฮะเฉพาะบรรทุกเลยผมโฟกัสเป้าหมายที่ชัดเจนของผมไว้แล้ว เพราะผมรู้ตัวเอง จุดอ่อนจุดแข็งผมตัวเองเนี่ยปัญญาผมมีเท่านี้ ปัญญาผมปีนเขาได้ก็ประมาณ7 เสาน้อยอย่างเงี้ย ดอยอินทนนท์ผมปีนไม่ไหว นี่ก็คือเป้าหมายของผม ผมก็จะเรียนรู้แต่เรื่องของสามล้อผมก็จะดูหนังสือเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์เพราะสามล้อใช้เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์แต่ไม่ใช่ใช้โซ่เป็นแค่เพลาเราก็เรียนรู้ เครื่องยนต์มอเตอร์ไซค์ที่เป็นโซ่นี่แหละแต่เรา apply ในเรื่องของเพลาเพราะมันมีหนังสือให้เราดู กระบะข้างหลังของสามล้อมันเป็นอะไร มันเป็นเหมือนรถกระบะ เราก็ไปเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์รถกระบะแต่เราไม่เรียนรู้เรื่องเครื่องยนต์ของรถกระบะนะครับเราเรียนรู้แต่เรื่องของระบบส่งกำลังระบบรองรับน้ำหนัก แล้วเราก็มาแมทชิ่งกัน ดูทั้งหนังสือดูใน YouTube ดูจากสื่อ ฝรั่ง สื่อจีน แล้วเราก็ไปดูโรงงานที่ญี่ปุ่นดูโรงงานที่จีน ดูโรงงานในการประกอบสำล้อดูโรงงาน ในการผลิตชิ้นส่วนสำล้อทุกๆชิ้น แล้วเราก็มาออกแบบร่วมกับญี่ปุ่น ถ่ายรูปเอารูปมาให้ดูเอาวิดีโอมาให้ดู มาร่วมออกแบบ ที่เป็นสามล้อของเราเอง ภายใต้ยี่ห้อของเราเองของคนไทย ของคนคนนี้ครับ เราตั้งชื่อว่า Sumota ออกแบบโลโก้เป็น Sumota จ้างบริษัทคนไทยออกแบบ แล้วดีไซน์รถออกมา จ้างญี่ปุ่นออกแบบ แล้วก็เอาแบบพิมพ์เขียวเนี่ย ไปสั่งซื้ออะไหล่ชิ้นส่วนจากโรงงานของจีน เปรียบเสมือนเราก็เป็นโรงงานสำล้อในประเทศจีนเช่นเดียวกัน เพราะสำล้อประเทศจีนก็ซื้ออะไหล่จากหลังโรงงานเขาทั้งหมด เหมือนกับที่เราทำ เราไม่จำเป็นต้องไปตั้งโรงงานในจีนนะครับ เราก็คือโรงงานในจีนเพราะโรงงานในจีนบางโรงแค่พ่นสีแล้วก็ประกอบ บางโรงไม่ได้ทำอะไรเลยประกอบอย่างเดียว เนี่ยครับคือสิ่งที่ ออกมาจากตัวเราเหมือนผม มีทฤษฎีสี่รู้สี่กล้ามาได้ไงผมก็เรียนรู้จากสิ่งเหล่านี้ ผมเรียนรู้จาก หนังสือของตะวันตก ของอเมริกาและอังกฤษเช่น สำนักพิมพ์ Prentice Hall สำนักพิมพ์ McGraw-Hill โดยผู้เขียนมีหลายท่านโดยเฉพาะที่ผมประทับใจคือท่าน ศาสตราภิธาน ฟิลิปคอตเลอร์ และไมเคิลอีพัตเตอร์ที่เขียน Five Force ส่วนตะวันออกผมก็เรียนรู้เรื่องของกลยุทธ์ซุนวู กลยุทธ์บริหารธุรกิจขนาดเล็กนะครับ แล้วก็36กลยุทธ์ธุรกิจนะครับ ผมก็มาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมา apply รวมกันเป็น4รู้4กล้า นะครับเป็นทฤษฎีของผมเอง แล้วก็เป็น 8 Force นะครับภัยคุกคาม8อย่างนะครับ ของธุรกิจนะครับ มีทั้งนอกทั้งในนะทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวา แล้วก็ใหญ่กับเล็กอะไรอย่างเงี้ย ผมจะมองภาพของ mind map ของผมเนี่ยเป็น หยินหยางเป็น2ฝ่ายเสมอ2ฝ่าย4ฝ่าย8ทิศนะครับ เราก็จะเข้าใจง่ายและจำ สิ่งต่างๆได้ง่ายนะครับ ผมกำลังบอกว่าเด็กของเราเนี่ย จะสู้ต่างชาติก็ได้เนี่ย ต้องเอาเวลา มุ่งไปจุดที่เขาอยากจะเป็น นะเป็น stepping stone เป็นหินรองก้าวที่เขาจะต้องก้าวไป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 ทีละก้าวเขาจะเป็นนักมวยก็ต้อง ชกตั้งแต่เด็กๆนะครับ เป็นหินรองก้าวถ้าคุณอยากเป็นนักกอล์ฟคุณก็ตีตั้งแต่3ขวบเหมือน ไทเกอร์วูดคุณก็จะเก่ง 17 18 คุณก็เป็นแชมป์โลกได้แล้ว นะครับเราต้องสร้างคนแบบนี้ครับ ไม่ใช่เอาเวลาไปฝักใฝ่กับอย่างอื่นนะครับหรือคุณจะเป็นนักเทนนิส คุณจะเป็นอะไรก็ได้ ถ้าคุณมีการวางแผน และคุณใช้เวลาเหล่านั้น ทุ่มไปกับตรงนั้นคุณใช้สมอง ทั้งหมดทุ่มไปกับตรงนั้น คุณใช้จิตใจ เรียกว่าจิต ทุ่มไปกับตรงนั้น คุณใช้ร่างกายทุ่มไปกับตรงนั้น คำว่าสมองก็พอจะเข้าใจก็เป็นเครื่องกรองน้ำก็คือมีความรู้มาก็กรองให้หมดนะกรองแต่สิ่งที่เราสนใจหรือ กรองแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับเรา แต่เรื่องที่สอง เรื่องของจิต ปกตินี่เรื่องสมองนี่เวลาเราเจอครูหรือ professor ก็จะยกมือไหว้ใช่ไหมครับเพราะท่านอาจารย์อาจารย์ทั้งหลายอาจารย์ที่เก่งๆทั้งหลาย คือผู้ที่มีความรู้ เขารู้มากกว่าเราในเรื่องที่เราอยากรู้เราก็เรียกเขาอาจารย์ยกให้เป็นอาจารย์หมดเลย เหมือนก๊วยเจ๋งท่านก็เรียนรู้จากอาจารย์10 คนท่านก็จะกลายเป็นก๊วยเจ๋ง คือท่านเก่งทุกอย่างเพราะอาจารย์ทุกท่านก็ประสิทธิ์ประสาท ความรู้และวิชาให้ท่าน จอมยุทธทั้งหลายก็ ประสิทธิ์ประสาท วิชาและ วรยุทธ์ให้ท่าน ท่านก็จะเก่งที่สุดสุดท้าย เพราะจอมยุทธคนนั้นก็จะแก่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 แล้วก็จากโลกนี้ไป สุดท้ายก๊วยเจ๋งก็เป็นเจ้าสำนัก ในเรื่องของมังกรหยกนะครับ เช่นกันในเรื่องของจิตตะ จิตของคนเนี่ยสำคัญ ถ้าคนที่เขาไปเรียนคนที่เขาไปเล่น จิตตะนี่สำคัญ คนที่เขาไปเล่นเกม คนที่เขาไปดูหนังสือการ์ตูน คนที่เขาไปดูโซเชียล แล้วก็แกว่งไปแกว่งมา เพราะจิตมันไม่นิ่งครับ จิตมันเปรียบเสมือนน้ำ คนที่มีจิตนิ่งก็คือที่เรายกย่องกันก็คือพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าจิตนิ่ง พระสงฆ์จิตนิ่ง ไม่สนใจแม้กระทั่งลูกเมียนะครับ จิตมันนิ่งอ่ะ มันไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น พ่อแม่ก็ไม่สนใจ มัน concentrate กับลมหายใจอย่างเดียว หูก็ไม่สนใจ หัวไม่สนใจ ขาจะเจ็บก็ไม่สนใจ สนใจแค่ลมหายใจครับ ณ ปัจจุบัน อดีตข้างหลังไม่สนใจ จะเป็นยังไงไม่สนใจ อนาคตไม่สนใจ สนใจแค่ปัจจุบันนั่นคือจิต แล้วคนที่มีความสนใจจิตในปัจจุบันได้ดีที่สุดก็คือคนที่นั่งสมาธิมากที่สุด พระหรือพระสงฆ์เนี่ย เป็นหนึ่งในผู้ที่มีจิตที่นิ่ง จิตแข็ง เราถึงยกมือไหว้ท่าน ใช่ไหมฮะ แต่ถ้าพระสงฆ์ที่วอกแวก จิตน้ำไม่นิ่ง น้ำแกว่งตลอด เห็นเงินก็แกว่งละ เห็นสาวก็แกว่งละ อย่างนี้คือเราไม่ยกมือไหว้ครับ ไม่ยกมือไหว้ เรายกมือไหว้คนที่มีจิตแข็ง จิตนิ่ง คนที่จะทำได้ต้องฝึก ฝึกเป็นเวลานานหลายปี ฝึกอยู่เฉยๆ นิ่งๆ สมาธิอยู่ที่อากาศ ที่ลมหายใจของเรา อยู่ที่ตรงเนี้ย ลองทำดูสิครับ ฝึกจิตให้ท่านให้แข็ง แล้วท่านก็จะไม่ เรียกว่าไขว้เขว หรือวอกแวกกับสิ่งใดๆ เปรียบเสมือนม้า ถ้าท่านมีจิตแข็งเปรียบเสมือนม้าที่มันวิ่งแข่ง แล้วก็มีหน้ากากอยู่หน้าท่านน่ะ แล้วก็วิ่งอย่างเดียว จุดมุ่งหมายของม้าคือทางข้างหน้า ทางข้างหน้า ไม่ซ้ายไม่ขวา วิ่งไปประมาณ 5 นาทีก็รู้ผลแล้ว ตรงนั้นแหละฮะคือจิต ถ้าท่านมีจิตที่นิ่งและแข็งในสิ่งที่ท่านทำ ท่านก็จะไม่ดูทีวี ซีรีส์ ไม่ดูละครน้ำเน่า ไม่ดูข่าวน้ำเน่า ไม่ดูโซเชียลน้ำเน่า ข่าวบ้าๆบอๆที่บ้าบอหมายความว่ามันฆ่าเวลาท่าน มันไม่ได้ฆ่าชีวิตท่าน แต่มันฆ่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าชีวิตท่านอีกก็คือเวลา นะครับ จนไม่รู้ว่า ท่านมีลมหายใจเพื่ออะไร ท่านมีลมหายใจหรือมีชีวิต หรือมีเวลาเพื่อมาเล่นเกม นะครับเพื่อมาอ่านหนังสือการ์ตูนหรือไม่ใช่หรือไม่ท่านลองคิดดู ฉะนั้นคนที่มีจิต ที่นิ่งและจิตสูง จิตแข็ง คนนั้นจะมีเวลามากที่สุด มีเวลาในการ concentrate หรือเอาอาหารเติมสมองให้ท่าน จิตแข็ง จะสามเป็นเครื่องกรองน้ำที่ดีที่จะกรองทุกสิ่งอย่างกรอง อาหารสมองและกรองอาหารที่จะกินเข้าไปในร่างกายร่างกายท่านจะ มีพละกำลังได้ไง ท่านจะประกอบกิจการต่างๆหรือสร้างอะไรที่มันเป็นคุณประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ย หรือ สร้างสิ่งที่มีประโยชน์กับตัวเองเนี่ย เขาต้องทำอะไรเขาต้องมีร่างกายที่แข็งแรงครับร่างกายที่แข็งแรงประกอบด้วยกัน นอนให้เพียงพอ ตามวัยของท่านถ้าท่านอายุน้อยก็นอนเยอะหน่อยอายุมากก็นอนน้อยหน่อย ออกกำลังกายเพียงพอตามวัยของท่านนะครับ ออกกำลังกายมากก็เจ็บป่วย ปวดกล้ามเนื้ออีกเมื่อยอีก บาดเจ็บอีกนะ หรือไม่เคยเตะบอลอยู่ดีไปเตะ ร่วมกับทีมชาติเขาเนี่ย ท่านก็ไม่ไหวแล้วครับ เอ็นเส้นเอ็นขาด โดนเขาเตะขาทีก็ ขา บาดเจ็บ ต้องเอาเหมาะกับตัวเรา แก่แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งแล้วแค่เดินเดิน เดินเร็วๆก็ถือว่าดีแล้วครับ ตามวัยของท่าน นอกจากออกกำลังกายนอกจากนอนแล้วคือกินครับ <laughs> กินนี่สำคัญที่สุดกินนี่ถ้าท่านไม่มีจิตที่แข็งเนี่ย เสร็จ เห็นทุเรียนกินทุเรียน เห็นกาแฟกินกาแฟเห็นชานมไข่มุกกินชานมไข่มุก เห็นของทอดกินของทอด เห็นแฮมเบอร์เกอร์กินแฮมเบอร์เกอร์เห็น trans fat กิน trans fat เนยนมต่างๆ ร่างกายท่านจะ มีปัญหาทันที เมื่อร่างกายมีปัญหา จิตก็จะมีปัญหาสมองก็จะมีปัญหา ก็ทำงานไม่ได้เต็มที่ ดังนั้นร่างกายสำคัญ ร่างกายเกิดจากการพักผ่อน การออกกำลังกายเพียงพอเหมาะสม การรับประทานสิ่งที่มีประโยชน์เข้าในร่างกายและ จำนวนเหมาะสมไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปถ้ามากเกินไปหรือดึกเกินไปหรือผิดเวลา เวลาสำคัญนะครับ ถ้าท่านกินแล้วผิดเวลา ไปกินตีสองตีสามก็ไม่ย่อยก็มีปัญหาก็เจ็บป่วย กินเยอะไปก็อ้วน ก็จะมีปัญหา กินน้อยไปก็ผอมไป เพราะฉะนั้นต้อง เดินอยู่จุดกลางหรือจุดศูนย์กลางหรือจุดที่ balancing อ่ะจุดสมดุลที่สุด อะไรก็ตามสมดุลดีที่สุดหรือหยินหยางก็คือหยินหยางเนี่ยไม่ใช่ว่าหยินดีหรือหยางดีนะครับ ตรงกลางครับของหยินหยางคือสมดุลดีสุด ร้อนหนาวไม่ดี ร้อนหนาวสิ่งที่ทำให้ความร้อนและความหนาวสมดุลที่สุดก็คือลมครับ เมื่อมีลมทุกคนจะสบายหมด เป็นเสมือนรถสามล้อผม รถสามล้อผมเนี่ย คัสซีจะต้องสมดุลครับจุดศูนย์ถ่วงก็อยู่ตรงกลางไม่ว่าคุณจะบรรทุกหนักแค่ไหนจุดศูนย์ถ่วงก็ยังอยู่ตรงกลางไม่ใช่บรรทุก100 โล ล้อหน้ายกบรรทุก200 โล ล้อหลังยกอย่างเงี้ยหรือว่าเบี่ยงไปทางซ้ายเบี่ยงไปทางขวาเนี่ยไม่ได้ครับ ความสมดุลนี่สำคัญมาก ฉะนั้นเรารู้แล้วครับ ลูกหลานของเราทรัพยากรมนุษย์ของเราเด็กๆของเราที่จะมาเลี้ยงพวกคนแก่เนี่ยอย่าให้เขาเสียเวลากับสิ่งที่ไร้ประโยชน์ ให้สมองเขาได้รับแต่สิ่งที่ดีๆให้ร่างกายรับสิ่งที่ดีๆให้จิตเขานิ่งพอที่จะกรองสิ่งเหล่านี้ จิตแข็ง นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำที่ดีนั่นเองครับ ทำไมล่ะครับเพราะเขาจะต้อง คนส่วนนี้แค่ 30% 1 ใน 3 ต้องมาเลี้ยงดูอีก 60% ดังนั้นเขาจะต้อง เป็นผู้ที่มีความสามารถสูง เป็นผู้ที่ เสียสละสูง ไม่ใช่แต่สบายต้องลำบาก เพราะว่าคนอายุ 0 ถึง 25 เด็ก กำลังอยู่ในวัยเรียน ก็คือคนที่ใช้เงินใช่ไหมฮะ 25 ถึง 60 คนกลุ่มนี้กลุ่มที่2เนี่ยเป็นผู้ที่เลี้ยง คนที่อายุต่ำกว่า 25 ที่กำลังเป็นวัยเรียน ในขณะเดียวกันก็ต้องเลี้ยงผู้ที่เกษียณอายุ ซึ่งผมก็ไม่รู้ใครจะบอกใครเป็นคนบอกครับว่า 60 ปีต้องเกษียณอายุผม 60 แล้วครับ อย่างผมต้องเกษียณไหมฮะ ผมไม่เชื่อครับ ชีวิตของผมผมกำหนดเองครับ ไม่ใช่ให้ใครที่ไหนไม่รู้มาบอกว่าเฮ้ยปีนี้คุณต้องหยุดทำงานแล้วนะคุณ60แล้วนะ ไม่ใช่ครับผมคนกำหนดเองครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องกรองครับ ว่าสิ่งที่คนเขากำหนดเนี่ยสังคมกำหนดเนี่ย มันเหมาะกับเราไหมเราควรทำไหม หรือมีใครไอ้บ้าที่ไหนมาบอกว่าวัคซีนตัวนี้ไม่ดีไม่ดี เราก็เชื่อครับ เราก็เชื่อครับ โดยไม่ได้ไตร่ตรองโดยไม่ได้กรองครับ หรือบอกพรรคนี้ไม่ดีพรรคนี้ไม่ดีเราก็เชื่อครับ โดยไม่ได้ไตร่ตรองครับหรือคนนี้ผิดคนนี้เขาเราก็เชื่อครับ ทำไมคนไทยเชื่อง่ายอย่างนี้ครับ คนที่เขาเอาข้อมูลเข้ามาเนี่ยเหมือนกับเป็นเสมือนแบงก์อ่ะ คุณรู้ไหมฮะ เวลาแบงก์โทรมาหาผมอ่ะหรือสถาบันการเงินโทรมาหาผม เขาจะโทรมาหาผมบอกอ๋อให้ยืมเงินครับให้กู้เงินครับ เพราะคุณเครดิตมีดีมากครับ เพราะคุณโชคดีมากครับเราจับฉลากได้ครับคุณ ผมให้คุณกู้ครับ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณโชคดีและคุณเครดิตดีคุณก็ไปกู้ครับ แล้วเขาก็คิดดอกเบี้ยคุณจนอ้วก อ่วมทรไทยครับ เพราะนิสัยเสียของแบงก์อย่างหนึ่ง เวลาฝนไม่ตกอ่ะแบงก์จะเอาร่มมาให้คุณ ฝนไม่ตกนะโอ้ยเอาร่มมาให้คือคุณไม่เดือดร้อนเนี่ยใช้เงินอ่ะ เขาจะให้คุณกู้ แต่ถ้าเขาคุณเดือดร้อนเวลาฝนตกเนี่ย เขาบอกว่าพี่ ฝนตกแล้วขอร่มคืนครับเพราะคนอื่นก็จะใช้ร่มเหมือนกัน ร่มผมฝากพี่ไว้เฉยๆตอนที่เราต้องการใช้เงินมากเขาบอกผมไม่ให้คุณแล้ว คุณเบิกเพิ่มไม่ได้แล้ว คุณได้เท่านี้เอง แล้วคุณต้องใช้ของเก่าผมด้วยนะ อ้าว ตอนเรายืมเข้ามาเราก็นึกว่าเป็นเงินของเรา เราก็ใช้เอาใช้เอาใช้เอาลงทุนลงทุนนี่ พอเราเดือดร้อนเงินช็อตเลยไปขอเพิ่มเขาบอกไม่ให้ละต้องใช้ของเก่าด้วย นะครับ คนบางคนนี่จิตอ่อนนี่ฆ่าตัวตายนะครับ ผมเคยเป็นหนี้ถึง40 ล้านนะครับ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ก็เก่งนะไม่ใช่ครับ ตอนนี้หนี้ลดลงแล้วครับ เหลือไม่ถึง10 ล้านครับ แล้วปีนี้ มิถุนายน 2564 ผมเป็นหนี้ตั้งแต่อายุ24จนถึงปัจจุบันเนี่ย เพราะผมไม่ได้มีทุนเยอะครับในการทำธุรกิจ แล้วผมทำธุรกิจ10 อย่างเนี่ย ผมล้ม9 อย่างนะคุณ9 อย่างที่ผมล้ม นะครับ9 อย่างที่จะกลายเป็นด็อกอ่ะเป็นหมาหัวเน่าอ่ะ เป็น sunset อ่ะเป็นธุรกิจที่มันล้มหายตายจาก obsolete ไปแล้ว ล้าสมัยไปแล้ว เป็นธุรกิจพระอาทิตย์ตกดินไปแล้ว นะครับ เป็นธุรกิจ sunshine เนี่ย มีแค่อย่างเดียวครับตอนนี้คือรถสำล้อครับ บรรทุกครับ บรรทุกนะฮะ ผมไม่ทำรถนั่งครับ แต่ก็มีทั้งเครื่องยนต์และไฟฟ้านะครับ ปีนี้จะทำรถไฟฟ้า ที่มีมาตรฐานสูง World Class Tricycle